พี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาลุ้นและจับตา เงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ประกันรายได้ข้าว ลุ้นนะครับว่ามื้อนี้จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือบ่ เพราะว่าหลังจากที่ทาง นบข. หรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาตินะครับ เพิ่นไฟเขียวงบประมาณ 100,000 กว่าล้านบาทนะครับ สำหรับประกันรายได้ข้าว เงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ 1,000 บาท รวมถึงมาตรการคู่ขนานนะครับ บ่ว่าจะเป็นชะลอขายข้าว เพิ่นได้ไฟเขียวนะครับ เห็นชอบเมื่อวันที่ 8 กันยายน 65 ที่ผ่านมา จากนั้นนะครับ เพิ่นก็จะนำนะครับ โครงการนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่า ครม. ซึ่งจากทาง นบข. ไฟเขียวนะครับ เพิ่นก็ได้ลงนะครับ ชี้แจงนะครับว่าเงินประกันรายได้ข้าวจะจ่ายงวดแรกนะครับ 15 ตุลาคม 2565 ที่จะถึงนี้ ดังนั้นแล้วนะครับ พี่น้องครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ใกล้ถึงวันที่ 15 ตุลาคมแล้ว สำหรับโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว รวมถึงโครงการคู่ขนาน ยังบ่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่า ครม. ดังนั้นนะครับ มื้อนี้เฮาก็จับตานะครับ ลุ้นไปนำกันนะครับ พี่น้องครับว่าทางคณะรัฐมนตรีจะเสนอพิจารณาเรื่องนี้นะครับ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 นะครับ รวมถึงโครงการคู่ขนานนะครับ มื้อนี้มาลุ้นนำกันว่าจะเข้า ครม. หรือบ่ ฉะนั้นแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ เฮาก็มารอติดตามข่าวสารได้ทางช่องของกระผมได้อีกเทื่อหนึ่ง ว่าข่าวสารทางรัฐบาลนะครับ การประชุม ครม. มื้อนี้นะครับ จะมีมติเห็นชอบ หรือว่านำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมหรือบ่